วิ่งอย่างนี้บึกแน่ๆฮะ โอ้โหโอ้ย โอ้ยไปแล้ว แล้วเพื่อนๆเอาแล้วครับเอาแล้วปลาอะไร โอ้ย โอ้ย โอ้โห ว้าย หลุดไหมเอาไม่หลุดย้อนวิ่งมานี่แล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โหเพิ่งตีเมื่อกี้เลยครับ โอ้โห วิ่ง โอ้โห ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว อะไรเนี่ย ปลาบึกเหรอ โอ้โหสงสัยโดนบึกซะแล้วครับ <laughs> ตะกร้อวิ่งครับ จะเอาปลานิลครับโดนปลาบึกเข้าแล้วฮะ วิ่งงี้น่าจะเป็นบึกแว้นนะ ใช่ไหม โอ้โห วิ่งอย่างนี้บึกแน่ๆฮะ โอ้โหวิ่งอย่างนี้บึกแน่ๆ เมื่อกี้เสียงลอกพังไปแล้วครับ โอ้บึกแน่ๆครับวิ่งอย่างนี้ โอ้โหโอ้ย โอ้ยไปแล้วจะขึ้นฝั่งแล้ว โอ้มันรู้ตัวมันเพิ่งรู้ตัวครับว่ามันโดนเบ็ด โอ้โห มันจะเข้าตอไหม โอ้ยแล้วชุดอ่อนด้วยครับ อุ้ย มีตออีกโอ้ย โอ้มันเลาะริมฝั่งนู้นเลย อ้ายป่วนเลยครับ จะเอาปลานิลนะ โดนปลาบึกเข้าแล้ว บึกแน่ๆครับตัวนี้ บทจะเข้ามันก็เข้านะ เดี๋ยวดูพอมันเห็นเรามันก็ออกนะครับดูเถอะ โอ้โหและสายเรา10 ปอนด์ครับ โอ้โห จะขึ้นให้ไหมล่ะอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้โห หมดทางสู้เลยครับ ไปอีกแล้ว สาย10 ปอนด์ กลับมานี่ ไม่ใหญ่หรอกครับน่าจะปลาบึกไซส์ 2-3 โลนะครับ แต่อุปกรณ์เราเล็กครับ เล่นกับมันไม่ไหวอ่ะ โอ้โห ไม่เข้าเลย ต้องรีบเอาเขาขึ้นมาครับไม่อยากเล่นเยอะมากนะ เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วโอ้ย โอ้โหสาย10 ปอนด์ฮะ จะเอามันยังไงล่ะเนี่ย โอ้ยเสา โดนเสา อ้ายงัดไม่ขึ้นครับ เอามันไม่ขึ้นเอามันไม่ขึ้น มันหมดแรงวิ่งแล้วล่ะฮะ แต่ปลาบึกแว้นนะครับ นักตกปลารู้กันดีครับมาใกล้ๆเนี่ยแรงมันจะดีมากโอ้โหบึกแว้นจริงๆด้วยครับ3 โลได้ โอ้ 3-4 โลได้ครับ สวิงแล้วก็เล็กด้วย นี่ ต่อขึ้นมาก่อนครับเอามาพักก่อน โอเค โดนปลาบึก มาตกปลานิล รอบปลาบึกเข้าแล้วครับ โอ้โหติดเต็มสองเงี้ยงเลย นี่ครับ ผลงาน เหยื่อ แยมโลหมักสูตรน้ำหมูนะครับแล้วก็ สูตรปลานิลนะครับแล้วก็มีลำบ่มนะครับมันเต็มแม็กนะฮะ โดนเลยครับ เป็นปลาบึกนะ ไม่ได้อยากได้เลย บึกแว้นนะครับตัวนี้ ไซส์ประมาณสัก 2-3 โล 3 โลกว่าน่าจะได้ครับ เดี๋ยวเราปล่อยครับ ไปแล้วยังแข็งแรงดีครับ